ช่องราทางตะสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางฮาหน่อยแม่รวมของแม่น้ำหนึ่งวันที่14ธันวาคม2567แนวทาง3หฮาหน่อยวันนี้วิ่งรูด9กับ8ฟัน8เจาะ9ก98แ4และ84ชุด3ตัว984 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยแม่น้ำหนึ่งเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังปังถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องะระกังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ